สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในงานกิจกรรมถ่ายทอดสดการเปิดร้าน Fisherman shop พร้อมกันทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศ ซึ่งมีศูนย์กลางงานพิธีเปิดที่ Fisherman shop บางเขน ณ กรมประมงกรุงเทพมหานคร โดยมีนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธี ซึ่งวันนั้นนะคะจังหวัดศรีสะเกษเรานะคะ ก็ได้ร่วมการจัดงานในวันนั้นด้วย จุดประสงค์ของการจัดงานเพื่อเป็นช่องทางในการกระจายผลผลิตสัตว์น้ำของเกษตรกรในจังหวัด สู่ผู้บริโภคและช่วยเหลือเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในพื้นที่การจำหน่ายผลผลิตในระยะยาวนะคะ ภายในงานก็มีการจำหน่ายสินค้าดีมีคุณภาพจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสัตว์น้ำผู้ประกอบการและเกษตรกรรายย่อยนะคะ มาจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นปลาส้มปลาร้าปลาหลาม กบทอดและสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะคะ สินค้าก็จะประมาณนี้นะคะ วันนั้นนะคะทางสำนักงานประมงจังหวัดศรีสะเกษก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษนะคะได้เข้ามาอุดหนุนสินค้าพี่น้องเกษตรกร บรรยากาศในงานนะคะ ก็มีการซื้อขายนะคะ ขายดีมากเลยค่ะวันนั้น แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ไปในตัวนะคะ สินค้าที่ขายดีหลักๆก็จะเป็นปลาส้มนะคะ หนังกบทอดและปลาหลามนะคะ วันนั้นก็มีเกษตรกรนะคะ มาจำหน่ายสินค้าเกือบสิบกลุ่มเลยนะคะ สินค้าก็จะมีราคาถูกนะคะ เพราะว่าผ่านเกษตรกรโดยตรงนะคะ กลุ่มเกษตรกรที่มาจำหน่ายสินค้าในวันนั้นนะ ก็จะมีกลุ่มสวนเห็ดไอดินนะ มีปลาส้ม ปลาหลาม กลุ่มปลาส้มบ้านโนนนะคะ ปลาส้มปลาสวายนะคะ ปลาส้มปลาตะเพียน แม่มาปลาส้มนะคะ ปลาส้มปลาสวายเหมือนกันนะคะ กลุ่มแปรรูปปลาบ้านดงตาดทองนะคะ ปลาร้า แจวบองนะคะ กลุ่มเลี้ยงสัตว์น้ำบ้านไฮเลอมีกบทอดสมุนไพร ปลาทอดสมุนไพร กบสดลอกหนังนะคะ สวนนางเชยฟาร์มกบ มีกบยัดไส้สมุนไพร กบสดลอกหนังเหมือนกัน กลุ่มแปลงใหญ่ปลาตะเพียนขาว มีปลาส้มปลาตะเพียน กลุ่มผู้ใหญ่โนนิดนะคะ มีไตปลาแห้ง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานขุขันนะคะ ปลาดุกร้า กลุ่มวิสาหกิจเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอำเภอกันทรารมย์น้ำพริกนรกกบนะคะ แล้วขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ